ได้มา big win จ้า เกมนี้แตกแฮงเอง คำเตือนน้องเกียวว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยจ้าเด้อ จุก สวัสดีจ้ามาพบกับน้องเกียวเรียวควายอีกเช่นเคยเด้อจ้าเด้อวันนี้ก็มาในเกมโจรสลัดสาวจ้าควีนอย่างสักอย่างนี่แหละอ่านบ่ออกนะจ๊ะเนาะซึ่งเกมนี้เนาะเป็นเกมของค่าย พี จี เช่นเดิมจ้าเป็นค่ายแบบค่ายที่รักของน้องเกียวนะจ๊ะเนาะตอนนี้ยังหักอยู่เนาะซึ่งเกมนี้เนาะน้องเกียวมีอยู่หนึ่งหมื่นบาทจ้า น้องเบสไปสองร้อยเท่านั้นจ้ากดไปสองเทื่อแล้วนะติดบ่บ่ติดจ้าโอ้ scatter ติดสูมือซื้อ scatter ก็ติดเนาะว้ายว้ายได้บ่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  ได้นะจ๊ะเนาะได้มาสาม scatter จ้าให้เกมนี้เนาะให้เรียกว่าจะเอาแบบใดเนาะยี่สิบ free spin มาจะคูณต่างกันระดับมากี่ spin แต่อันนั้นเนาะน้องเกียวเลือกสิบ free spin จ้ากดไปเลย ได้บ่ ได้มาสามสิบบาทเนาะถือว่าโอเคอยู่หน่อยนึงเพราะว่ามันหมุนในเฮาฟรี แม่นจ้า ตอนนี้เท่าไหร่ละร้อยแปดสิบได้เจ็ดเทือจ้า เป็นอย่างนี้พุอ่ะเจ็ดสิบสองบาทได้มาพันสองจ้าเจ็ดพันห้าหกสิบบาทสองอ่อร้อยยี่สิบพันแปดสิบเออบอกว่าทันแล้วเนาะเงินหลายโหดนะจ๊ะเนาะมันแตกแบบบ่บ่เกรงใจน้องเกียวเลยข้อสิบครั้งแล้วนะจ๊ะได้มาแปดพันเจ็ดร้อยสิบสองบาทจ้ารอบแรกนะจ๊ะ super mega win หมุนไปเมื่อกี้รอบก็ได้แล้ว สวยงาม อืมห้าร้อยเอ้ยสองร้อยห้าสิบสองบาทเจ็ดพันห้าคูณเก้าจ้ะคูณเก้า สามพันห้าจ้า คูณยี่สิบเดี๋ยวบ่บ่ได้เนาะได้มา big win จ้าเกมนี้แตกแห้งเอง บอกว่าถึงแล้ว แตกแห้งมากๆเลยจ้าได้มา super mega win หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสามร้อยยี่สิบสองบาทจ้าได้อีกสามเทือ อืมคูณสามไป คูณหกบ่ได้เนาะ ได้อีกหนึ่งเทือหาสิบสี่บาท แตกอีกได้พันมาพันแปดสิบ นะได้มาพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทจ้ะและอีกบอกกี่เทือก็จะครบ free spin แล้ว แค่นี้ก็พอละมั้ง จากหมื่นจากหมื่นหนึ่งอะนะ ได้มาเท่าไหร่ total win total win total win ได้มาสองหมื่นหนึ่งจากกำไรล้วนๆกด ไปบกี่เทือจากเกมควีนอย่างสักอย่างนี่ละจ้ะของค่าย พี จี เนาะหน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะลองไปเล่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอียงก่อนอ๋อนี่สรุปก่อนมามื้อนี้น้องเกียวมีมามือหนึ่งแมันบอเบ็ดไปร้อยยี่สิบบาทประมาณสองสามเทื่อนี่แหละอืมก็ได้มา สองหมื่น หนึ่งพัน หกหกร้อยสิบแปดสิบแปดบาทแปดบาทจ้าสวยงาม งามแฮงเกมนี้ก็เป็นเกมเก่า เขาก็เลยแจกโบนัสลองไปเล่นดูเลยจ้าได้เกมโจรสลัดสาวแสนสวย แบบน้องเกียว สวยงามจ้าลองไปใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยถ้าใครมีตังค์ก็ลองไปเล่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อเกมนี้นะจ๊ะเนาะ โอเควันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนจ้ากะขอไปเล่นเกมอื่นให้ทุกคนได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ มืออ่ะ อี พี หน้าจะเป็นเกมอย่างต้องล้อเบิ่งเด้อจ้าล้อเบิ่งจากน้องเกียวเลี้ยวขวาสุดสวย ถ้าใครอยากคุยกับน้องเกียว อยากทักเล่นกะ ลงคอมเมนต์มาเลยเด้อจ้าเดี๋ยวน้องเกียวสิไปตอบ ให้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ตามธรรมเนียมแล้วเนาะ บ๊ายบายจ้า